มันก็ลงไปใช่ไหม มันไม่ลงไปอ่ะ
แล้วทำหน้าไงอีก เดี๋ยวหัวโคก ดีดีเต้นดิเต้นไปเต้นเร็ว เต้นให้ดูเร็ว
กินกินกิน
ไปคือเต้นในไกลดิ ไปหยึงกระหยึงกระหยึงกระหยึงเต้นเร็วกระดึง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  ทำหน้าทำตาให้ดิ โหไปเต้นไกลๆดิมองไม่เห็น ไกลๆหน่อยแปลงร่าง
มาล่ะ ทุกคนดูแม่ โอ้ย
เจเจพูดดิ ใครไม่มีใครสนใจเจเจเลย มีมีใครสนใจเจเจไหม
มึงก็ลงไปใช่ไหมไม่ลงไปอ่ะ
อ่า
กูอย่างเงี้ย
เหรอแล้วเจทำไงเจเงียบไหม
ก็อย่างนี้ ก็อีกไม่ได้นี่ไง
แล้วเจเจไม่บอกอ่ะทำไมพูดจาไม่เพราะเลย
ไม่เยี่ยมเลย
ฮะ พูดไหม แล้วเขาเชื่อไหม
เชื่อ
เชื่อว่าไง เขาเงียบเลยเหรอเขาเงียบเลยเหรอ
เงียบ ก็ได้